สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอกกับสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่ว่าจะอยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่าช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านอ่า ลำพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ อ่าบ่เตียงมาหาทั้ง แต่ก่อนนั่นแหละมีอันน่ะทั้งแม่ห้างอันน่ะอีลิงแล้วก็หลายๆผู้หลายๆคนครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วอันน่ะ อ่าอยู่บ้านลำแพงสวรรณเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าล่าสุดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยป้ายนะ หมู่บ้านลำพันเนาะเมืองจำพรแขวงสวรรณเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่คือป้ายและก็ อ่านี่คือทาง เวบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงก็ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่าทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยสร้างว่าสร้างเป็นแถบนี้ อ่า อ่า มากับทีมงาน อาจารย์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โดยก็บ่ตูนอาจารย์ใหญ่เฮา
อันนั้นน่ะ
สบายดีพ่อ
ไปดี
อ่า
ทางทางพ่อเราก็
จิ
มาหาเมียไปเข้าบ้านบ่ได้
มาหาเมียเข้าบ้านบ่ได้
จะมาหาเมียบ่
เออ
เมียอยู่ในบ้านลำพันนี่
แม่นแล้ว
ป่าแต่เข้าบ่ได้บัดนี้หั่นน่ะ
เขาก็ได้แล้วเขา
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ป่า ทางนี่คือหนทางเข้าบ้านในพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนบ่เตียงก็เล่นไปเล่นมา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าพ่อมาแต่บ้านไหนก็
มาแต่ปักซี่
มาแต่ปากเชพู
เลย
ปอลงไปเฮ็ดเวียกบ่
เออพยายามพ่อยามแม่ทั้งวัน
ไปยามพ่อยามแม่ <laughs> กลับมาบ้าน
วันนี้
สิเฮ็ดได้ได้เฉพาะบัดนี้ เฮ็ดได้เข้าไปได้บ่บัดนี้หั่นน่ะ
สิเอาเหือมาลัด
เอาเฮือมาลัดเอา
อื
โอ
ม
มีมีแต่เรือเท่านั้นเนาะจัง
้พี่น้องเอ้ย
เออแต่เหือ
สิ เข้าไปในหมู่บ้านได้ว่าเตียงเอ้ย
ปอ
ก็คือรถไถนี่ครับออกมาได้บ่เนาะ
ได้บ่
จังว่าแล้วตอนคู่นี่มันสีเลิกปานใดประมาณบ่ทันได้เบิ่ง
โอ
ยังบ่ฮู้อยู่เนาะ
้ อันนั้นไปเถียงหน้าคนเลยน่ะเฮือนคนเลยน่ะเนาะ
เออ
ครึ่งหนึงเลยพี่น้องเอ้ย ท่วมเบิดครึ่งหนึงเลยพี่น้องเอ้ย
เหลือแต่หลังคาก็ว่าได้บ่เตียง
ปอโต โพดโพเลยนี่พี่น้องเอ้ย กะคนก็ยังอยู่บ้านหั่นก็มีอยู่ว่าพ่อน่ะหรือว่าเพิ่นเพิ่นไปอยู่ไสนี่แล้วน่ะป้า
ดี แต่ท่านฮู้ได้ว่าสิยับย้ายได้
พี่น้องเอ้ย หากก็มาห้อยฮอดเนาะ
เออบ่ถ้าเข้ามา
ตอนจะไปนะท่านได้ท่วมบ่พี่น้องเอ้ย
วันนี้ไปแต
เออ่ผู้เฮือนคนพี่น้องเอ้ย
วันพุธมา
ไปแต่วันพุธ
อ่า
วันพุธขึ้นหลังพุ่นเนาะ
รีบ
ได้ได้อาทิตย์หนึ่งเลย
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
โอ
อาทิตย์หนึงพอดี้
กลับมาวันนี้เรียบร้อย
ต้องมารับ
เป็นห่วงหน้าแล้ว
พี่น้องเอ้ย
น้ำท่วม
ก็สิขึ้นมาเพราะว่าลงเมื่อพุ่นนี่
อ๋อ
ฝนก็ตกคือการภาคใต้แต่แต่บ่ท่วม
ฝนตกคือกันทั้งปากเชกันเนาะ
ถ้าสิมองท่วมมองบ่คือกันนั่นน่ะทั้งนั้น
อื
อืม
บ่อนใดที่ต่ำๆก็สิท่วมคือกัน
ม
เพราะว่า
โดย
เพราะว่าเขตนี่มันต่ำเนาะ
อื
มันถือกับน้ำซุยพอดีเด้
ม โดยโดยพี่น้องเอ้ยท่วมทุกปีป่ะพ่ออยู่บ้านอยู่บ้าน
จากว่าคุปี
โอ้แต่ว่าช่วงฝนตกแห้งน้ำสิท่วมเนาะ
ท่านว่าระยะฝนประมาณซำนี้ตกซำนี้เนี่ย
เรียบร้อยโลด
เวียนเวียนมื้อนี้
โอ
แม่นแบบนี้แหละอ่า
้
คันว่าสำได้สำหนึ่ง
อ่า
ท่วม จะเหาะแต่วางวางนี่
อื
ก็น่าสิหลายมื้ออยู่ได้เนาะนี่เนาะ
ม
นี่
เรื่อง
จักมือมันสิลงบ่นี่พ่อนี่นะ
โอ้ตัวลงนี่ยากเลย
ลงยากพร้อม
เออ
ปอ
เพราะว่าน้ำมันโตมันลงนี่มันน้อยมันบ่มีปองลงหลาย
โอ
เออ้ ก็คือ
มันมันขึ้นนี่มันคือมันสิลักษณะแบบฟองน้ำใส่โอ่งเลย
โดย
โอ
มันยืนขึ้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 นเลยวันวัดเวลา
้
อืม
มันหยุดแต่มันลงนี่
น้อยเดียว
เอามาซองเบิ่งนี่โอ้ย
เมื่อ
คือว่าละมือละครีดสำนี้สำนี้
เมื่อละขีดบ่
เออ
เออ
กดว่าพอมันลง
โอ้ ขังไว้แบบนี้เลยเด้อนี่เนาะ
จังซี่ก็ได้นี่ก็
อ๋อ
มันอยากแบบว่ามันอยากเสียหายหน้าแถวนี้แถวนี้
หน้าแถวนี้บ่ได้ดำจังซี่เนาะ
โดย อันนี้เพิ่นเฮ็ดนาอยู่บ่พอเดียวไปเห็นๆนี่
แม่นว่าได้นี่นะ
ให้นาบ่นั่นน่ะ
แถวนี้นี่นะแซ่
บ่น่าโดย
ฝั่งนั้นพุติให้นาผู้ๆๆๆแนม
เออ
โอ
ไป
แต่ข้า
้เรียบร้อยพี่
ที่ว่า
ข้า
น้องเอ้ย
เพิ่นดำ
สองเบิกนี่นี่ขึ้นไปหาแม่นน้ำน้ำหน้าเบิดอ่ะ
โดย แม่นอันลำไห้ลำหน้านี่
โอ้
เออตัวนั้น
เนาะ
ก็เน่าไปแล้ว
เด้น่ะ
เน่า
เนาะ
พายเรือมาน่ะเนาะ
เบิดแล้วนี่คะแนน
อันนั้นบ่เหือมารับเอา
เออ
มาแล้วน่ะ
เออสิแม่นละ
โอ
เรือมาแล้ว
พี่น้อง้เอ้ย
พายเอาบ่บ่ได้มีจักรอีกบ่น่ะ
พอแล้วผู้มีก็มี
โอ
ไปดินเติบตีในบ้าน
้
อืม
พี่น้องเอ้ยพายเรือมาเอาจังซี่เลย
แต่ ปีมันท่วมปีนั้นนี่มัน
แต่พายบ่เป็นนี่ยังตกพุ่นนะบ่เตียงนี่น้ำก็ได้เด้เนี่ยมึงนี่
<laughs>
อื
น้ำไหลได้น้ำมันบ่ได้อยู่
ม
โดย
นิ่งเด้นี่มันไหล
โอ้แนวมันแหละอันนี้นะ
อือ
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้ได้ของฝากของต้อนมาแต่ปากชีพู้เราก็ได้อ่าอ๋อพ่อน่ะอยู่ปากชีแต่มาเอาเมียอยู่นี้เนาะ
ๆสิ
แม่นแล้ว
โอ้ได้ลงไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่บัดนี้
เออ
<laughs> กลับขึ้นมาไปเป็นน้ำหมดเลยทางเข้าบ้านกะ
คือความน้ำท่วมหมดนะเขาสิไหลออกมา
โอ้ ก็ว่าฝนตกหึมๆนี่แม่นคิดรถแม่นบ่
อาทิตย์ตัวละ
เรียบร้อยรถเนาะปา
เออ
น้ำท่วมแท้ติ
เออ
โดยพี่น้องเอ้ย
อันน่ะรถจักรเขาเจ้าก็คือเขาเจ้าเอาไปบ่ได้เขาเจ้าก็จอดไว้อยู่นี่เนาะ
เขา
อื
เขาเมื่อเขามีเหือเขาก็ใส่เหือเมื่อ
ม
อืมใช้เรือเข้าไปพู้น
โดยโอ
หมู่บ้านนี่คือแบ้บต้นไม้เนาะพี่น้องพู้ต้นไม้แบบใหญ่เลยเดะ
ร้อนดิ
เพราะว่าเป็นดอนเนาะน่ะเนาะ
อื
เป็นรถป่า
ม บ่สิท่วมเบิดเด้ถึงเทิงพุ่นกับพี่น้องนี่เนาะนี่ป๊า
ตกบ่หยุดนี่มีสิทธิ์ได้บ่เตียง
แต่ก่อนเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานี่ท่วมเบิดเลยพี่น้องนี่เนาะอ่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยงัวควายก็เอาขึ้นมาผูกอยู่พี่เนาะ
ตัวนี้ตัวโน้นตัวโน้นบนบ้านมันเทื่อสิบ่ทันฮ้อ
อืม
มันคือในสุดสุดบ้านตรงกลางบ้าน
อืมเป็นสองระบบนะพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านน่ะนี่เนาะอ่ายามแล้งเนี่ยรถแล่น
อืม
<laughs> ยามฝนนี่พายเรือบ่คือเข้าเกาะเข้าหยังนี่นะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่แม่นเกาะบัดนี้อยู่ในมันก็ท่วมเบิดเลยอ่าพี่น้องเอ้ยปาโตถ้าย่างก็สิเพียงจักเอิกเนาะท้องบ่ฮอดอยู่บ่แต่มันมันก็เลิกเติบเด้
ประมาณนี้เลย
ทีแรกเจ้าเจ้าเบิ่งสังเกตเบิ่ง
เพียงเอวพู้นเด้เนาะ
เออเมืองต้นไม้
กระตุกตัวนั้นน่ะ
อืมแม่นแม่นแม่น
เออมันก็เลิกอยู่เด้อ
อืม
พี่เด้พี่น้องเอ้ยเพียงท้องเพียงเอิกพี่แหละ
แต่แต่อย่าพูดนี่พูดแล้วมีแต่ผู้เพิ่นพายเรือมาน่ะเอาไม้พายเรือจุ่มลงไปบัด
เอาว่ามันฮอดติ
แม่น
อืม
คันว่าแต่ว่าท่านคู่ตอนนั้นท่านได้เสริมทางตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถามเราว่าน้ำขึ้นฮอดไสแล้วเนาะ
อื
โดย
อันนี้เราเอาพายออกมา
ม
กำลังมาพี่น้องเอ้ย
เรามารับเจ้าแล้วว่าพอ
พะ
เออ
แม่นบ่
อ่า
พายมันก็ต้องมีเทคนิคพร้อมนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ป๊าผู้เพราะน้ำมันไหลลงซี่เด้อ่ามันถ้าว่าพายบ่เป็นนี่มันต้องไปลงพุ้น อ่ามันต้องพัดไปตามน้ำพุ่นพี่น้อง
ตับหัวขึ้นเทิงนะ
อ่า
เอาเบิ่งขึ้นมาทั้งขา
เออ
ถ้าเจ้าซื้อ
ให้ข่อยพายนี่ข่อยว่าข่อยบ่รอด
ไปพุ่นเลย
จัดปิวไป
บ่ลาวเอ้ยพุ่นลงพุ่นเลย
ก็ยันบ่มา
โอ้เบิ่งผู้เถียงนาพี่น้องเอ้ยเถียงนาคนครึ่งเถียงเลยนะน่ะ โอ้บ่เตียงนี่ซูมไปเบิ่งกันพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเถียงนาขึ้นครึ่งเถียงเลย อ้าเลิกเติบได้พี่น้องเอ้ยเพียงคอพุ่นจักอันนั้นท่วมหัวพุ่นจัก
แนวมัน
โอ้
ไปเนาะ
อืม เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอ้า มาหับ เอาพอตู้เพิ่น โอ้โดยพี่น้องเอ้ย อ่ามาฮอดบ้านน้ำท่วม <laughs> พี่น้องเอ้ย
เอ๊ะฮอดแล้ว
อืมบ้านลำพันพี่น้องเอ้ย
ปลาเด้อ
ไปพอไปโดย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 โชคดีเดินทางปลอดภัย เดี๋ยวจะมาเบิ่งวิธีเพิ่นพายเรือ ข้ามฝั่งพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ก่อนมาเตียงเขาก็ไปดุอยู่ไปหาอยู่เขาเอ้ยลิงพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
นี่เราก็มาเลยดิ
ฮะ บ่ไอ้ลิงมาแล้วบ่ไอ้ลิงน่ะ พาควบกินฮอดกินถึงไปหาแล้วนี่ไปบ่ได้ <laughs> รถบ่เตียงจอดอยู่เทิงพุ่นพี่น้องเอ้ย เอ้
เลิกแห้งวันนี้เนาะ
ยเนาะ โดย
ดีนะครับ
ประมาณเพียงบ่คอไอ้
ประมาณนี้แหละ
ประมาณเพียงคอผู้ปอ
ฮอดฮอดฮอดใช้แล้วน้ำนะ
ท่วมแล้วบ่เฮือนน่ะทั้งแถวเฮือนไอ้ลิงท่วมแล้วบ่ ยังทันได้ท่วมอยู่ โอ
ถ้าอีกบ่แรงนี่คือแบบเนาะ
้ โดย
อีกห้อยกับบ่แน่คือกัน
ใกล้ได้พี่น้องนั่งได้สามสี่คนนะมั้ง
เพียงคอเนาะเนาะ
มาแต่ลาวเลยผัวเฮาบ่ได้มา
โอ้พี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว
ไปบำบำ โอ
โอ้แบบนี้เนาะพายเป็นไปแบบนี้เนาะ
ท่วมคักท่วมแน่ดีเนาะ
เออต้องพายขึ้นแบบนี้ เออ
เข้าหมู่บ้านโอ้
โอ้
ไกลเติบแล้วเนาะ
ไกลแล้วเพื่อสิฮอดอาจารย์เลยพวก
อืม น้ำไหลพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย
ต้องไปแบบนั้นนะบัดนี้
อืม
โอ้เบิ่งเพิ่นพายเนาะ
โอ้
เนาะ
ไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ไปแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าไปไปเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยสิเข้าไปหาทางเอ้ยเวียงทางพุ่นแหละทางบ้านสาวเมืองพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ฮู้ว่าทางนั้นก็สิท่วมคือกันเด้อบ่
ปวดปวด
บ่โตตอนนี้ก็มาทาง สุยเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าบ้านลำพันเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อล่าสุด เนาะพี่น้องเนาะทางเข้าหมู่บ้านนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยต้องขี่เรือ หรือผู้ใดมีเจ็ตสกีก็เอามาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขี่แถวนี้ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็บ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะมื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งระหว่างที่บ่เตียงเคยมาแต่ก่อนก็เอารถเอาลางแล่นเข้าขี้ฝุ่นขี้ไงคนกุ้มๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาบัดนี้ก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำบัดนี้พายเรือไปว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้
จะบอกว่าเตียง
สองระบบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายามแรงก็ขี้ฝุ่นขี้ไงมันยามนี่เป็นขี้เรือเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปจานไปปะนี้เนาะบาตูน โดยเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้องไป